หยิบกระเป๋าผิดชีวิตเปลี่ยนนะ ใครเห็นข่าวบ้าง ข่าวตะวาเนาะ สมศรีดูข่าว สองคนผัวเมีย เดินทางจากสุราษฎร์ธานี มาสุวรรณภูมิ จากสุวรรณภูมิไปนาริตะ ไปเที่ยวโตเกียวนะ มันไปก็ทัวร์นะคะ ไปกรุ๊ปทัวร์สองคนผัวเมีย เสร็จแล้วให้ลูก ให้ลูกโหลดกระเป๋าให้ พอไปถึงนาริตะ ปอกับแม่ก็รับกระเป๋า พอรับกระเป๋ามามันไม่ใช่เป็นของตัวเองไง มันเป็นกระเป๋าฝรั่ง มีกัญชาอยู่ ยี่สิบสี่ กิโล ก่อนที่จะออกจากสนามบินนาริตะน่ะ ไกด์ที่พานำเที่ยวน่ะ เขาก็บอกให้ลูกทัวร์ทุกคน ล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้านะ เสร็จแล้วสองคน สองคนตายายน่ะ สองคนผัวเมียนะ เขาก็เลยเปิดกระเป๋า แต่กระเป๋าเขาเปิดไม่ได้ เขาเปิดไม่ได้ เขาก็เลยเรียกไกด์มาเปิดให้ พอไกด์มาเปิด <coughs> ไกด์ก็ดูกระเป๋าอ่ะ มันมีกัญชาอยู่ ยี่สิบสี่ กิโลนะคะ เสร็จแล้วไกด์ก็ต้องเรียกตำรวจมาเนาะ ในสนามบินนะ ดีนะที่ยังอยู่ในสนามบิน เขาก็เรียกตำรวจมา ตำรวจเขาก็เลยพาไปสอบทั้งผัวทั้งเมียทั้งไกด์นั่นแหละ ไกด์ก็พยายามที่จะพูด เพราะว่าในดีนะที่ตรงกระเป๋าอ่ะ กระเป๋าเวลาเราโหลดกระเป๋าน่ะ เขาจะมีแท็ก แท็กหรือว่าสติ๊กเกอร์อ่ะ เออ กระดาษติด อืม อุปสรรคบ้านๆเลยเนาะ กระดาษติดตรงที่เราจับหูจับอ่ะ ตอนที่เราเช็คอินน่ะเนาะ เขาจะมีกระดาษให้ เขาจะเขียนชื่อติดว่ากระเป๋าของใครของใครนะ แต่สองตายายอ่ะ หยิบกระเป๋ามาโดยที่ไม่รู้ไม่ดูว่ามันเป็นชื่อใครไง คิดว่าเป็นของตัวเองก็หยิบมาอ่ะ อืม ไอ้ลูกโหลดกระเป๋าก็ไม่ถ่ายรูปไม่ดูให้ไม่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 อะไรอ่ะ ไม่ทำเครื่องหมายให้มันชัดเจน ว่ากระเป๋าตัวเองเป็นแบบไหนแบบไหนเนาะ กระเป๋าว่ามันเหมือนกันเยอะเนาะ กระเป๋ามันเหมือนกันเยอะแยะ รูปร่างหน้าตาขนาดมันเหมือนกัน นี่แหละใครจะเดินทางต่างประเทศต้องดูดีๆนะคะ เสร็จแล้วไกด์ก็เปิดมาก็เป็นกัญชา ยี่สิบสี่ กิโลใช่ไหม เขาก็เรียกตำรวจมา ตำรวจก็พาไปสอบทั้งผัวทั้งเมียทั้งไกด์นะ สอบสอบกันทั้งวันเลย เมื่อวานน่ะ ไกด์ก็พยายามที่จะบอกว่า เออ เขาเป็นลูกทัวร์ของเขา เพียงแต่ว่าเขาหยิบกระเป๋าผิด อันนี้ไม่ใช่ชื่อของเขา เขาก็เอาพาสปอร์ตเอาอย่างมาดูนะ แต่มันไม่ใช่จริงๆนะ เสร็จแล้วเขาก็ตำรวจ ตำรวจที่นาริตะเขาก็ต้องติดต่อมาที่ต้นทาง ที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็สุวรรณภูมิ มันผ่านไปได้จะได้อะ กัญชา ยี่สิบสี่ กิโลอะ เห็นไหม <coughs> เครื่องสแกนนะมันไว้ใจไม่ได้นะบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะเครื่องสแกนนะเนาะเห็นไหมมันผ่านไปได้ไงไปถึงที่นาริตะโตเกียวอ่ะเออไปถึงนาริตะญี่ปุ่นเลยเห็นไหมผ่านไปได้ยังไงกันชายี่สิบสี่กิโล สรุปแล้วสองคนผัวเมียกันรอดนะคะแต่สมศรีอยากจะมาเตือนภัยไว้ใครที่คิดจะเดินทางไปต่างประเทศต้องระวังดีๆ กระเป๋าให้ทำเครื่องหมายไว้ถึงว่าเขาจะมีชื่อติดแต่บางทีเราหยิบกระเป๋ามาแล้วก็ไม่ได้ดูนะบางคนก็ไม่ได้ดูเหมือนสองคนคนตายายเนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้ว เราต้องหาสีหรือว่า ผ้าผ้าผูกผมหรือว่าผ้าสีก็ได้ถ้าเราจะเราจำกระเป๋าเราอ่ะอืม พยายามโหลดกระเป๋าไปต่างประเทศทำอะไรเนี่ยอย่าถือกระเป๋าให้ใครข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองอย่ารับฝากของจากใคร ข้อที่สามใครเอาอะไรให้อย่าถือเด็ดขาด อันนี้คือสิ่งสำคัญเลย มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมีญาติบอกญาติอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะการไปต่างประเทศ อย่ารับฝากของใครเด็ดขาด ถ้าจะรับฝากของจริงๆเพื่อนฝูงแบบจะมาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อย่างสมศรีอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าคิดจะรับฝากของอ่ะต้องแกะดูทุกระเบียบนิ้วก่อนนะเจ้าไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะรับของเขามาเขาให้ค่าฝากเยอะมันไม่ได้นะคะเพราะว่ามันอันตราย เกือบติดคุกแล้วสองตายายเห็นไหมดีนะที่ไกด์เขา ใกล้เขาช่วยเหลือเนาะใกล้เขาดีน่ะอืม ดีนะเขาก็ไม่โดนติดคุกสรุปแล้วสองตายายก็ไม่โดนติดคุกนะ แต่ก็โดนสอบไปทั้งวันน่ะอืม นี่แหละ ก็บอกแล้วหยิบกระเป๋าผิดชีวิตเปลี่ยนการไปต่างประเทศต้องระวังดีๆนะคะ สมศรีก็บอกมาออกมาเตือนภัยนะคะเนาะ ก็เตือนเตือนกันไว้เจ้า ก็มียังมากก็แค่นี้แหละเออ <laughs> มาเล่าฟัง สมศรีก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะใครจะคิดจะเดินทางก็ต้องระวังดีๆนะคะ ไม่ว่าอยู่เมืองนอกหรือว่าเมืองไทยเนาะ เวลาเดินทางไปไหนก็ต้อง ต้องระวังอย่าไว้ใจใคร เพราะว่าเดี๋ยวคนสมัยนี้มันไว้ใจกันยากนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละสวัสดีเจ้าสมศรีก็ยังหายและยังป่วยอยู่นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ